อย่าฟ้าเขา
วัวงามเสี่ยหนุ่ย
ไปเฮ็ดเขามันงามเพิ่นงูหัวโล้นแท้พุ่นเด้อ หัวโล้นแท้มันบ่งามคือหมู่เขาแต่งเขา เลยบักอีซี่
ที่ไว้ก็ติดบ่
มันแพง องค์ละสิบห้าร้อยเนาะ เดี๋ยวอบต
เขตบ้านไฟนกศิลา
หมอน่ะ
ชนบทอืมเราไปนะไปเขตนี้นะ
สอง สองหมื่นสาม
ตัวเดียวนะสองหมื่นสาม
โอ้ยพอสิ
โอ้มัน นั่นได้ลูกไว้เห็นบ่
สองหมื่นสามมาตัวนี้
ครับบักมดแดง
เยี่ยมบอลน่ะ
หืม มดแดงหา
สองหมื่นสาม
โอ้ยหาสองศูนย์น่ะนะ
อืม
ที่ออกจากสารคามเบิดละวิไลฟาร์มนั่น ว่าน่ะ เจ้าอันนึง เรื่องบอกที่ ใหญ่ตัวนั้น คือกันล่ะกับสร้าง ของวิไลฟาร์มน่ะ มันขายน้ำเชื่อคือเรื่องพวกหมอผสมเทียมผลต้อน
อืม
เขาดีขึ้น
ผสมเทียมเขาไปเอง
เขาดีขึ้นนะครับ
เห็นว่าอันไหนที่ถามคนถามหาอันไหนก็เริ่มว่า
ที่ไว้น่ะ ไปที่หนา
มันทองดีมันทองดีนี่
ดีอยู่ แต่ว่าแข้งขามันน้อยแน่เลย
สองหมื่นสามมาเลย
เขามาอยู่ตัวสีมันนั่นแต่ว่าแข้งขามันบ่ได้ ขัดแข้งขามันน่ะซุปเปอร์กับอันนั้น
ตัวยิงดูมดแดงนี่ตัวใหญ่ไป ตัวแดง
แม่หัวโล้นจะใส่ตัวใด ใส่
โอ้ยใส่สูดิ
โอ้
ขับปฏิวัติมาตีกูเลย
แต่เสียดายเนาะ
รีบไปไหนอีก
ฮะ
รีบไปไหน
ขับปฏิวัติมาตีกูเลย บ่มีเงินกูเลยขับ
ผมสิใส่ของอีโมนเนาะให้มันได้ลูกมันเท่านั้น
ฉะนั้นของอีมนต์มัน เราขับแบบนี้
จักเพิ่นมาถาม
แล้วเราเดียวกัน
ไปดีซี่หรอ
อืม
ย่านไปดอก
สองหมื่นสาม
แล้วตัวนี้ บางทีไปเห็นลูกบ้าต้องลูกเนี่ย
แบงค์มาครับสองหมื่นสามพี่
ตัวอยู่บ้านเนี่ย
สองหมื่นสามสองหมื่นสาม
ก็ว่าเบิ่งอันน้อยๆเด้เด้เจ้าก็เบิ่งมันตอนใหญ่โอ้โห
งอเสียหน่อย
คือ ตีแบบ มาให้ลูกยา ดูสภาพแบบนี้แบบนี้
ใส่ซุปเปอร์เอสดีกว่ามันใส่นี่นี่ใส่นี่
โอ้แม่เขาผม
ฮะ
แม่เป็นแม่ลูกสวย
บอยก็สร้างแล้ว
จากนม
เขาอาศัยโค้งมันเลย
อืม
แล้ววันนี้ ขามันก็อาศัยตัวนั้น
คือเป็น
งวดสุดงวดสุดเก่าว่าที่จะว่าจักตัวนั่นแสนกว่า
ตัวนั้นลูกไหนลูกมดแดงมัน
เฮ้ย
ตัวนี้แม่น
อันนี้เขา ทับโตงัวบ้านบ้านเด้อ มันขึ้นน้ำมามันดังซื่อเด้องัวแดงมันก็เลยได้ราคานี่ งัวบ่ ได้เสื่องผสมเยี่ยมนี่ก็เสื่องโตอยู่บ้านเขานี่
ตัวนี้ได้สันนี้นี่
หืม นี่ล่ะลูกมดแดงนี่ลูกยี่นี่
โอ้หัวงามตัวนี้
ตัวนั้น
หางมันกินหางหน่อยหน่อย
ไหนอี ตัวไหน
เนาะ
อีไหน
อีแดงหน่อย หางคือเป็นสัน
อีแดงนะ
อืม
หาง มัน ขีดตมมันบ่เพียก้อ้นไปซะมันมันขาดมัน
โอ มันเลยออกฮะ
เจะก็บ่เห็น
ปูปูดเอเตียช่วงมันจีนมันหันเลย
บ่เบิ่งมันถึงที่แรก
เจ้าบ่ได้เอาออกให้มันน่ะ
โอ้แน่นจนอันนี้กูทุบอยุดเป็นคอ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  มันดึงก็หลุดไป
เอาเมียดำน่ะใส่สุดๆลองไว้ มันได้เดือนดูมัน
นั่นน่ะ เออมันเลย นี่เลยจะอยู่จัง นี่ก็ใหญ่หรอก
จังน้อยไปขึ้นนั่นสามเดือน
แต่ว่า ตัวนั้นใส่งัวสุพรรณงัวไทย บักเงียบกัน บักเงียบ
เมียนี่ก็งามอยู่
ใส่บดน่ะ
อืม แดงหน่อย
เอาน้ำมาสูบมาดิ
ขี่ได้เด้มึงไปขี่ดิ
ตัวใด
เนี่ยอีหมูหวาน
ไปกี้แล้วปุ๊บ
ปั่น
นี่ให้รักผู้ชาย
ขี้ขี้ว่าเจ้าขึ้นขี้ด้วย
กูยันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
นี่ขาเส้นเลยเปียง
ไอ้หนุ่ยจะเจาะบาดาลบ่
อุ้ยน้ำประปามันใหญ่อยู่
โอ้ยพูด
อืม
ว่าต่อมาพี่นะ
เอามา
ขี้ได้ไหมนะตัวนี้เจ้าขึ้นขี้ได้มันหักมัน
เจ้าเจ้าคือไปจอเห็ดโซลาร์เซลล์โลด
อันนี้เขาโซลาร์เซลล์เด่น
งวดเสียหน่อยเด่นงวดแดงเสียหน่อยเด่น
บ่เฮ็ดของเฮาเองโลดได้เสียเงินอยู่ซั่น
บ่บ่
ห้อยเท่าไรเนี่ย
คืออยู่ซั่น
หลวงเขามาเฮ็ดให้
ฮะห้อยเท่าไรแล้วตัวนี้
หื
ห้อยเท่าไรแล้ว
ให้เกียรติ
เจ็ดหมื่น
อืม
เออ
หูมันอยากออกอันนี้อยู่
เปิดหีงามเถอะ
ลูกผสม
หูใหญ่
เจ็ดหมื่นดิซ้ำนี่ เจ็ดหมื่น
แม่นี่
นี่ตัวนี้ ก็สีเขาก็สีต้นแม่ให้มัน เขามันค่อยๆ
แม่มันลูกมันบ่
อืม
นู่น
เกินอยู่เลย เกินอยู่
เออ
ขาเอาขาขึ้น
โมเมนต์สร้าง
<laughs>
ขึ้นดู ขึ้นเลย
เฮ้ยพาดเรียนตัว
มันสิแล่นเฮ็ดหยังเด่น หัวขี้ได้
ตัวขี้อยู่เดี๋ยวขี้เดี๋ยว ตัวอีกดัน
แต่ประกาศมันยังขึ้นได้
อ๋อไม่กินกัน ขาขึ้นด้วยเอ้า
ว้ายมันสิก่อขึ้นไปมันก็
แม่นั่นจะเซิงแล้วนะ
เรื่องน่ะ
นี่
เอา
นี่นี่ได้สามเดือนกว่า นี่นี่สองเดือนนี่โลน นี่แดงกับทอกัน
เจ็ดหมื่นเลย
เรื่องมือเดียวกัน
เออหนาก็ยังหนุ่ยเลยวะ
นี่แดงไง
อีหมูนี่เซิงตัวไหน
อีมุมนี่ ครับนึกว่างวดไทยแหละบักแดงบักแดงไทย สุพรรณ มาบักซื้อมันซื้อว่าหยังบุหมอว่าเอาตัวนี้แหละเขากำลังมาแรงว่ายังไง
บ่แม่นดอกเขาขายบ่ออก
ดี
เจ้าอย่าไปเชื่อเขาไหม
<laughs>
เอาตัวที่เขามากโลด
กำลังมาแรงเอาลองตัวนี้ดูว่ายังไง
บ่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 
ตัวนี้ลูกลูกลูกตัวเด่น ลูกลูกผู้ใดฟอน
อันนี้จักว่าตัวใดเนี่ยเพราะว่ามันมันมาตำพื้น
จี
มาน้ำเขามันบ่มี
มากับแม่กับลูกติดกันน่ะแสนสองเนี่ย
มันนั่นนั่น
เซ่
เนี่ยแม่กับลูกนั่นอีโลนกับอีโลนเนี่ย
แม่นี่ครับนี่
แสนสองนี่
เขาขายน้ำเกลือบ่ออกก็เลยให้คุกแมวซื่อๆ
แสนสอง
เอาเอาลองตัวนี้กำลังมา
อ่า มันมีลูกติดในท้อง
มีสามเดือนตัวนี้
อัน
ตัวนี้ยังไม่ทันโตไม่ยังไม่ทันดีอยู่
เรื่องความกันน่ะเนี่ยแม่นี่กับแม่นี่ได้สองเดือนเนี่ย
สองเดือนกว่า
อืม
เนี่ยอีหาขาวๆนี่แม่ได้ฮอดสามเดือนแล้วครับ
นี่มันกลับมา
ที่ขึ้นอีก
มันจังไดบุมันบ่
เจ้าว่า ที่นั่นติดน่ะยินเสื่องรุ่นมูน่ะติด
นี่เสื้อรุ่นหมูติดทีเดียวติด
ออกความ มูนี่ทับจะ
บ้านหมูนี่เนี่ยเขาเซิงยากเบิดปีนี้
มูนี่ทับเทียที่เทียผมเนี่ย เจ้าว่า สิบห้าร้อยเขาประกันแม่นบ่ วันนี้เขาติดเขาทับอีก อีกสิบห้าร้อยเป็นสามพันนี่แม่
เอ้าประกันก็ต้องมา
เฮ้ยกันยังไงทับด้วยเถอะที่เสียอยู่เถอะ
เอ้าประกันเขาเขาประกันสามเทียแม่นว่าตัวน่ะ
เหมือนคนเจ้า
โอ้
เออ
กายสามเทียเราก็ต้องเอาเงินอีกเด้
โอ้ยมันหลอดตัน ทับหลอดหรือทับตัวหลอด
ทับหลอด วันนี้ทับโตเนี่ย เนี่ย
ไป ทับหลอดทับหลอดเลยนี่นั่นมันบ่คือมันรถบัดมันเต็มรถเต็ม
ลูกมันงามตัว หวงลูกมันยังไง
แดงนี่คิดได้ปะเนี่ย
บัว ที่รักนานนั่นที่รักเคยที่รักเล่เคยต้น
อืม ห้องเนาะ บ่ขอคอกดิพวกนี้ดิเด่น
วันแล้วเขาเอาเขาทำมาเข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 าไปไล่ผู้หลังพากันไปหาคนยักเขียวปุ่น
อันนี้มันไปทับ
อันผูกนี้ก็ยังค่อย
ไปนั่นมันไปทับกัน
พอกูแล้วก็มีกล้วยแล้ว
แล้วกี่คนนั้นออกมาเอา
ค่อยใส่มัน
ก็ใส่กล้วยแล้วเนี่ยน่ะ ให้ทับเขาอ่ะ
มันออกอยู่ท่านเป็นตัวอยู่
มันนั้นเป็นแล้วมันท้องดูได้มันไม่ได้หาหกเดือนแล้วดื้อ
อ๋อตอนงานแต่งใหม่เนี่ย
อืม
เอ้ย ไม่ดิ
สาวแบบว่าแม่ไม่พอ
พึ่งพึ่งไปได้ไหมพึ่งแต่หนูเอาส่ง
ตอนนั้นนะมันเป็นได้หาหกเดือนแล้วดื้อพอปูมาทับน้ำบักแลเป็นบ่หูกล้วยพอปูความ แม่น หาหกเดือนแล้ว
จะขึ้นด้วย
แม่มันหูสั่นๆใหญ่
สำคัญกับออดกับกอดเจ้าหุ่นเจ้า
ประกบสอง รถที่เลย
มันรถ เห็นรถบักจุกอยู่บ่
สีดำบ่
เห็นจอดอยู่หันนะ
สีดำบ่
มึงมามึงเห็นจอดอยู่หันอยู่
เห็นมีโก้สีดำบ่
เออ
อยู่ไสอยู่
บ่แม่นอันนี้
แม่นดอก
จอดอยู่หันมองนั่นแหละมองแจ้งน้ำแล้วนะ
แต่รถบรรทุก
จักแล้วแม่นอยู่บ่
ไม่แม่นตัววีโก้สีดำไหม
มันใส่แม็กแล้วบ่ซั่น
จักแล้ว
คันนั้นมันใส่แม็กเด้
มาบ่มันเอาแตรถเก๋งนี่ มาบ่หันมันเอารถเก๋ง
แต่งละติอันจุกมัน
ว่าบ่ทันเลยบ่แต่ง
เลื่อน
เขาก็ว่าบ่ฟ้าว
มีค่ามีอะไร กูปืนมึงมีบ่มาแรงนี่
หืม มีสี่ลูกนึง
โอ้ยอยู่กับเจ้าหลายคน
จะปล่อยไว้ตาน้ำบ่ปล่อยน้ำ
อืม เอารถไปเปิด ผมรถไว้
ไหลยังอยู่เนาะ
น้ำน้ำไป น้ำออก
พอลุงวางเนี่ยไปเขาเว้นคือเมามากส่ง <laughs> ยายหันเนี่ย
เอาปูก็ต้องห่วงแล้วดอกบ่เลี้ยงของนี้
มาใจสนอกเขาเว้นเพิ่นว่า
ข่อยยังไม่อยากให้ไปข่อยไม่อยากให้ไปยังว่าทีข่อยอยากย่านลูกเต้าอยากอายคน
อยู่นะ จอแล้วปลูกอยู่ดินเขาให้ โอเคเวลามันบดขันแห้งมันโดนมันออกเขา
มันเก็บไปเนาะ
อันนี้กูพูดบอกหุ้งตายเลย
นั่นแหละข่อยเอาให้นั่นเล่นข่อยเอาให้แม่บอกมาให้ไปบอกอีพ่อ